สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะมาอธิบายเรื่องโจทย์อนุพันธ์รวมหรือโจทย์ประยุกต์นะครับ ก็จากโจทย์นะครับ โจทย์ก็จะบอกว่าจงหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ในขณะที่ด้านยาวมีค่า 15 เซนติเมตรนะครับ และยาวเพิ่มขึ้นด้วยอัตรา 3 เซนติเมตรนะครับ มีค่า 6 เซนติเมตรนะครับ และกว้างเพิ่มขึ้นด้วยอัตรา 2 เซนติเมตรนะครับ ก็สูตรของการหาพื้นที่นะครับ ก็จะเป็นกว้างคูณยาวนะครับ จากรูปภาพก็คือโจทย์ก็จะให้ด้านยาวมานะครับ 15 x เท่ากับ 15 นะครับ y เท่ากับ 6 จะเขียนได้ว่า a เท่ากับ x y นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มเขียนสมการกันเลยนะครับ แล้วเราก็จะเริ่มมาเขียนดิฟกันนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มดิฟกันนะครับ แล้วเราก็จะมาเริ่มแทนค่านะครับ ก็ได้คำตอบเท่านี้นะครับ ก็เราจะมาอธิบายนะครับ ก็ พอเราเขียนสมการได้นะครับ ก็ว่า dA ส่วน dt นะครับ เท่ากับ a ส่วน x dx ส่วน dt บวก a ส่วน y dy ส่วน dt นะครับ แล้วเราก็จะเริ่มมา diff กันนะครับ ก็จะเป็น x ส่วน x นะครับ xy dx ส่วน dt บวก ส่วน y วงเล็บ x y นะครับ dy ส่วน dt นะครับ ก็อย่าง นี้ที่เราได้ y มานะครับ ก็คืออันบรรทัดนี้ เราต้องการ diff x นะครับ พอเรา diff x เสร็จ เราจึง ตบ y ลงมาครับ ก็ พอตบ y ลงมา เราก็จะได้เป็น y ส่วน dx y เท่ากับ dx ส่วน dt นะครับ คือตรงนี้เลย พอตบ y ปุ๊บเราก็สามารถดึงนี้มาใส่ได้ แล้วก็บวกก็คือตัวนี้นะครับ บวก ส่วนมาข้อที่2คือ เราต้องการ diff y นะครับ พอ diff y ปุ๊บ เราจะไม่ยุ่งกับ x นะครับ เราก็จะมา diff y แล้วก็ตัด y ทิ้ง ก็จะได้เป็น x นะครับ เราก็ตบ x ลงมา ก็จะได้เป็น x dy ตรงนี้นะครับ ส่วน dt และพอแทนค่านะครับ ก็จะ โจทย์รูปภาพตรงนี้เลย y เขาให้เป็น 6 มานะครับ เราก็ใส่ 6 มาตรงนี้ และส่วน 3 ก็คือความยาวเพิ่มขึ้นด้วยอัตรา3เซนติเมตรนะครับ เราก็จะมาใส่ในวงเล็บนี้ บวกนี่คือ 3 นี่คือแทน dx ส่วน dt นะครับนี่ บวกนี่คือ x นะครับ x จากโจทย์คือให้มา 15 นะครับ เราก็แทนลงมาเลย ส่วนวงเล็บ2คือ ความกว้างเพิ่มขึ้นด้วยอัตรา2เซนติเมตรนะครับ ก็เราก็ดึง2เราใส่ 2 แทน dy ส่วน dt นะครับ เราก็ได้กับ 48 ทำไมได้ 48เราก็ด้วยความที่เราเอา 6 นี่นะครับ คูณกับ 3 ครับ จะได้ 18 พอได้ 18 ตรงนี้ ผมเขียนให้ 18 ตรงนี้ก็ได้ครับ 18 บวกกับ 15 วงเล็บ2นะครับ ก็คือ 15 คูณ 2 นะครับ 15 2 30 นะครับ พอส่วนนี้บวกกันก็จะเป็น 48 นะครับ ตัวนี้เลย เราก็ได้โจทย์ข้อนี้ก็ได้ว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ค่าเพิ่มขึ้นด้วยอัตรา 48 เซนติเมตรกำลัง2 s นะครับ ในขณะที่มีความยาว 15 และกว้าง 6 เซนติเมตรนะครับ ขอบคุณครับ